แฮมโอ้โหเป็นเกมที่สุดยอดมากครับผมบราซิเลีย ต้องจัดแล้วป้า เอ้ยอาทิตย์นะคืนนี้อาทิตย์นะเนี่ย แฮม
เอาลบสักเท่าไหร่ดี
กูตีนเหรอ <laughs> กูตีนเหรอ ไอ้บราซิเลียอยู่ไหนวะ
มึงให้ลงบราซิเลียแต่มึงไปติ๊กเคียตรงนั้นอะ
อ๋อที่ผิด
อะไรอะไรผิด
ไม่มองผิดไง
โอ้ยนี่มึง
เออเย้ยูยูหายหายดิหายดิสะบัดสะบัดสะบัด
ยูผู้ให้ไง
แยกเลยแยกกูเปิดกล่องหลังเองจ้า
สะบัดเฮียอะไร เฮ้ยมันลงบ้านมึงอะ
บ้านใคร
บ้านมึงอะเนี่ย
โอ้ตายแล้วกูโดนแน่กูโดนแน่มันดักรอแล้ว ฮัลโหลเพื่อนซ้อนหน่อยจ้ะ ไอ้ซ้อนกูดิซ้อนกูดิ
ช่วยตัวเองไว้ก่อน
นอนอยู่นอนอยู่
ฮะช่วยตัวเอง
นอนอยู่
ย่าดักอยู่ในประตูเนี่ย แม่แม่แม่มาถ่วงกูดิหนึ่ง
นี่ไม่เจอ
สองครับไปลุย หาย ดาวโอ้โหเกือบตาย เกือบโดนเราไม่เล่า โอ้ดีนะกระโดดข้ามหัวมา เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำศพวะติ๊ก
จะยิงวะใครยิงวะ
ไม่ใช่ไหมอ๋ออ๋อยิงยิงเป็นฉีดยาแล้วทำศพปะโถตกใจหมด
มือกูบังเฮียบ่เห็น
เฮ้ยตีเรามันเลือดอยู่แล้วน้องชาย ไอ้ตีเรามันงัดทุกตีเออเจองัดงัดงัดอย่างเดียวอะ สู้ไม่สู้ยิงหมดครับ
บีมคิดคู่อะบีม
ฮะ
เด็ก
ฮะ
คิดคู่
สู้ไม่สู้แม่งยิงหมดอะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วคิดอ่ะ
อ๋องั้นงั้นขอดิ
มึงมาเจอ อะไรอะไรเนี่ยอะไร
โอ้จบแล้ว
ครบสี่ครบสี่ ครบสี่อยู่นี่
อยู่ไหนวะ เอ๊ะมันเปิดของไปแล้วเนี่ย ฮัลโหล
หน้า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 ซื้อของซื้อของซื้อของ
จัดไปน้องชาย
สวย
เข้าหัวจับ
เปิดได้ดีเปิดได้ดีอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ไหน
ไหนอะ
ดาวไปดิ
ยังมีดาวนะ
ดาวไปไปดาวไป
เอเคบอดี้
เฮ้ยโอ้โห ความเร็ว
ความเร็วว่ะ ไอพวกสายดูด
ความเร็วไอสัตว์
มีคนเดียว
แมวเหี้ย
สายดูดแล้วเหรอ ไว้บอกนี่มัน
เออ
มึงอะ
เล่นนั่นว่ะ
ปรับตามหายต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์
เล่นคอร์ดว่ะ
ดู
เฮ้ยเอเคบริสุทธิ์เนี่ย
เอ็กเอ็มแปดเอ็ก
ไอ้กูล่วงไหมเนี่ย
กระสุนแดงมันมีแค่นี้เหรอวะ
กูล่วงไหมเนี่ยอย่านะ
ขาแต่งขาแต่งขาแต่ง เฮ้ย
เจ๊ก็ดิ
สัตว์ขับรถมาเนี่ย
ตรงไหน
ใครขับรถวะ
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
เขาฝั่งนู้นน่ะมีอ่ะ ตรงสะพานตรงสะพานตรงสะพาน วิ่งลงแล้ว
เขียนน้องเขียนน้องเฉยเอา
วิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้ว เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เอาเอาเอา ใครขับรถ
ใครขับรถวะติ๊กติ๊กติ๊กขับไปชนเลย
ติ๊กเห็นจุดไหมติ๊ก
ส่วนกูก็ตายดิ
เออ
โอ้ติ๊กอยู่เราติ๊กใส่บูเราติ๊ก ติ๊กไปติ๊กเราไปดิ
โอ้
ติ๊กไปติ๊กดิติ๊กเอา
สายบูมต้องเป็นกู
ไปดิเอาไปเลยรอรอชุบ
รถโมนาที
โอ้ยถอยเฮ้ยมันถอยเฮ้ยมันชุบละเอาเฮ้ย
ไหนรถ รถอยู่ไหน
โอ้ยโคโน่เยอะยิ่มหายเลยว่ะ
รถโมนะ
โอ้ยอยากเปลี่ยนปืนเหลือเกินตอนเนี้ยอยากเล่น เอ เค ไม่อยากเล่น เอ็ม แปด
เอ็กเอ็มแปดของเขาก็ดีอยู่แล้ว
ไม่วิวหนึ่งไงว่าน่าเล่น
ก็เติมมาเวลดี
เฮ้ยยูทูบเบอร์อะไรเวลหนึ่งวะ
<laughs> โอ้ยแทงใจ
<laughs>
แทงใจเลยอ่ะเออพูดอย่างนี้ผมแทงใจเพื่อนเลยอ่ะ
กำลังใจเนี่ยกำลังใจ
ไม่แทงใจฉันเลยอ่ะเออ
อันเราต้องเอาคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดัน
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อเพลิง
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อเพลิง
ตลกไอ้เหี้ย
รถมารถมารถมา
รถมารถมารถอยู่นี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 ่
เป็นไรวะมอไซค์ด้วยมอไซค์ด้วย
เอาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอามึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอ่าอ่ามึงมึงห้าวไอ้เหี้ยนี่ห้าวไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยหลังหลังหลังกูหลังกูหลังกู
บีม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 เนิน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 ที่เรามา
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยเจ็บเจ็บ
ตีหนึ่ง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  อ้อมอ้อมอ้อม
ยามึงก็
อ้อมหนึ่งอ้อมหนึ่งติ๊กอ้อมหนึ่งติ๊กอ้อมหนึ่งอ้อมหนึ่งอ้อมหนึ่ง นู่นนู่นตรงที่ชุบอะ
กูถอยละการถอยละการ
เอ๊ะตรงตรงที่ชุบนิดนึงตรงที่ชุบนิดนึง ฮัลโหลเพื่อน
ตรงที่ชุบไหน
โลโลโล
ตู้ซื้อตู้ซื้อตู้ซื้อเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว
ไอ้ไอ้บอยจะออกสองดิ
ตรงที่ เฮ้ยเดี๋ยวกูดูขวาให้
ติ๊กมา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 ติ๊กติ๊ก
หน้ามึงอะ
หน้ากูสองตัววะยะ
ติ๊กมาช่วยหน่อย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 
บอยบีบีบีมหน้าหน้ากูสองตัวบีม
ข้างบนเขานะ
เออ
เดี๋ยวเราปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อันนี้หัวกูจริงวะ
เฮ้ยสัตว์หน้าบ้านนะไอ้สัตว์
มีอีกนะมีอีกนะ
บีมนะ โดนยิงไปบีม
เดี๋ยวดิเฮียกูเข้าไม่ได้อ่ะมันไม่ยอมวิ่งมา
เฮียกระโดดกระโดดยิงเด้อ
ขอให้ขอ แปดเหรียญพระเจ้า
โอ้ยบุติวะ บรู้กัน
เอ้ยให้หอยหอยมาไปไปที่ตู้ซื้อของนี่ซื้อของไงมีสิบแปดเหรียญไง
อย่า
ไม่ใช่ยี่สิบแปดเหรียญ
เย้ รวยเกิน
ก็แน่นอนครับผมก็เออยูทูบเบอร์โนหนึ่งนอตึงวงการนี้ก็ต้องยกให้ผมนะครับเออห้าม
แต่เอ็งเป็นเวลหนึ่งนะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่เล่นไงผมไม่เล่นไง
เอา อ๋อแล้วไป
เออผมผมเล่นผมก็จัดอะ
เฮ้ยเราหยามมันได้ปะตอนนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หยาม LANZO หน่อยรัก กัน
อุ้ยจะดีมมกยิงทางนะมึง
มันก็กันคักกันแน่ใช่ไหม
หายแล้วรวยจังเลยวะ
ทางไกลเตเวสดีวะ
ติ๊กเราอยู่ติ๊ก
ยังหายท
ดู
เฮ้ยกูเจอ
สวย มึงอีกแล้วเหรอ
ติ๊ก
ในเมืองในเมือง
โอ้เฮียติ๊กโดน
โอ้
อุ้ยเต็มเลย
โห ไปทางสะพานไหม
เฮียติ๊กไปนั่งเก็บมึงทำนั่งอะไรนั่งซื้อของนั่งเก็บของ
ำกูนั่งซื้อของไอ้เหี้ยแล้วมึงนี่กูไปหมดนะ
กูไม่ไหนกูกูรอมึงเนี่ยกูสตาร์ทรถรอมึงอยู่เนี่ย
แม่งสัตว์นี่หมัน
ไอ้วอกูตั้งไว้อยู่มันแตกดิ
โอ้โหตั้งนานแล้วชิบหาย
โอ้เราไม่ตั้งทำไมแล้วเพื่อนกูตั้ง save แล้วมึง กูตกใจหมด ตรงไหนแมวตรงไหน
จะหลังตามเรามาหน่อยเว้ย
เออตรงตัวมันยิงบักติ๊กอะ เก็บเสียงด้วยนะยิงไอ้ติ๊กอะ
หน้ากูหน้ากู
จะหลัง
เฮ้ยบอกนี่แหละบอกนี่แหละ
ยิงเพื่อนกูเหรอ ไอ้เฮียบีมึงเก็บใครนะ
มึงทำเหี้ยอะไรกูโดนยิง
เฮียเลยเคคุยนะ
กูต้องเข้าใกล้มันว่ะเหี้ย
เดี๋ยวจะบอกไปดิ
ไม่อะ
กี่ตัวบีมกี่ตัวกี่ตัว
เจ็บ
วิ่งวิ่งใส่เลย
มาดิ
เจ็บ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 
เจ็บเจ็บ
เอ้ยแบบเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยกระสุนหมด
ล้าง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 
เฮ้ยนี่สาย
เปลี่ยนปืนแป๊บเปลี่ยนปืนแป๊บ
วงจะบีบเพื่อน ถอยมาถอยมาถอยมา
มาแล้วบีมาแล้ว
ยังมีอีก ไหนอะ
เฮ้ยไอ้วอลไม่มีว่ะ
เฮ้ยเข้ากูบีม
ลงน้ำด้วยสัตว์
กูไม่อยากกูบอกให้มึงเข้าวงแต่แรกกันสะพานไงโอ้โหแล้วมึงดูใครรออยู่ตรงนั้นนะ
ลูกน้อง
เดี๋ยวละ มึงเห็นมึงเห็นไอ้บอลไหมนะอย่าไปนั่นบีม
เหี้ยมึงให้กูไปทางไหนล่ะ กูเข้าเองกูเข้าเองไม่ต้องห่วง
เอ้ยมามาใส่กันอยู่มันเห็นมันไม่สนใจเราหรอก
โอเคไป
ไอ้เงี้ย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 ข้าม
let's go
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะกูเสีย กูเสียสละเต็มที่แล้วไอ้เหี้ย กูโดนยิงเฉยเลย
ตัวไหนยิงไม่ต้องยิงต้องยิงตัวไหนยิง
เนี่ยนะ ยิงมาทางซ้ายกูอะ อาจจะบนอะ
บีมบีมไอ้บอลบีมมีบอลมีลูกบีม
ทาง
ฮะ
ไอ้บอลมีกี่ลูก
เนี่ย
เอ้ยบีมบีมชุบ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 
แอลดิ ตัวกูอะ
ชุบไหน
ไอ้บอลมีเท่าไหร่บีม
กูมีสองลูก
เอามากูโอ้โหแล้วไปยืน
เอาเหี้ยกูเก็บกูก็เก็บไอวอลนี่แน่
ศพศพกูมีอยู่สิบเอ็ดหน่วย
ชุบชุบ ชุบชุบ
บีมบีม
ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมา
คนคนอีกเวน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มาเตก
อย่าอย่าตายอย่า ชุบหน่อย ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เนาะมึงบอกให้กูมาไอ้วอลกูวิ่งมา
แล้วคนไม่มาแต่ไหนวะนะ บนหัวบีมบนหัว
เฮ้ยข้างบน
เจาะไอ้บอยเอ้ามาทำอะไรนะ
เฮ้ยมันรัดมึง มันรัดมึงไปแล้ว
อีสัตว์นี่
ตายมืออะ
แล็กนาล็อกใช่ไหมแล็กนาล็อกใช่ไหม
ตรงไหนอะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เอามันยิงกูโหกูเจ็บหนักเลย
บีมชุบบีมชุบบีมชุบ
เดี๋ยวติ๊กมึงเห็นไหมน่ะเหี้ยอะไรน่ะ
ช่างมัน
ไอสัตว์กูจะช่างมันได้ไงกูจะเข้ามา
โอ้ข้างในบีมข้างในเต็มเต็มเลยข้างในเต็มเลย
อ้าว ขอไอ้วอหน่อยขอไอ้วอหน่อย
บีมชุบ บีมชุบบีมชุบบีมชุบ
เอาไปไปแล้วมึงมีลูกมึง
เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีแน่นอน
เลยจะลูก
ยาหลัง
เอาข้างหลังเอาข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โห
ปล่อยด้วยอู้เล่นยากละ
ยะเล่นข้างในดีกว่ายะ
มึงต้องเอามันแล้วมึงต้องเอามันก่อน
อืม
มาแล้วมาแล้ว
ตายไปอีกรอบนึงอะ
โอ้เต็มเลย
ซื้อซื้ออยู่ไหน
เฮ้ยเออ
เพื่อ
แมว มีของเหรอแมว จิบหายแล้ววงบี้บิ๊กวงเหลือนิดเดียว
เอ้ยเหี้ยตายว่ะสวยเฮ้ยพวกมึงเหาะเหาะลงตรงกลางวงเลย
เอ้ยพวกสู้ๆเพื่อนๆสู้ๆ
<laughs> ดีนะกูจุบมาก่อนไอ้สัส
เอ้ยอะไรก็เอ
เฮ้ยออกออกวงออกวงโอ้ย
โอ้ยติ๊ก
<laughs>
เฮ้ยมึงแอบหลังต้นไม้
แมว
โอ้โหเหี้ยไอ้สัตว์นั่นดักรออยู่
โอ้ยิงฟรีเลยอ่ะ
ยิงฟรีอีสปอร์ตนะฮะ
โอ้โห ตัวทุเรศเหลือเกิน
<laughs> ไอ้เหี้ยติ๊กวิ่งไปตายระเบิด น่าเกลียดที่ไหน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติ๊ก
ไม่ไหวเหรอวะ
ลงไปถึงที่วิ่งขึ้นหอคอยตายระเบิดซ้ำ
<laughs> แจกคิวดีกว่า